ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก่าพารวยเซียนหวยพารวยครับผมครับก็ขออนุญาตนะครับเนาะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องครับผมมาติดตามครับผมลาวพัฒนาครับมากันสีคำๆในจักหน่อยครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามาแล้วครับผมอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันก่อนเนาะครับเนาะผลหวยลาวของงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับผมเลขที่ออกเจ็ดสองเจ็ดสองหนึ่งห้าครับพี่น้องเลขลางออกเจ็ดสองนะครับเนาะครับขันเลี้ยวเบิ่งแล้วก็คือออกง่ายๆนะครับเนาะพี่น้องครับแต่ว่าแห่งเฮ็ดยากๆดอกกับบ่เข้าดอกอ่ะเป็นจังใดกะกดติดตามเอาไว้ครับมันหนีบ่รอดดอกพี่น้องครับบ่าวแหลมพยายามอยู่ทุกมื้อครับผมอ่ะสำหรับครับผมพี่น้องที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับเนาะครับคุณกลุ่มหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยครับผมครับการวิเคราะห์แนวทางเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะครับ add ไลน์เข้ามาเลยครับพี่น้องครับผม ไอ ดี ไลน์กับศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมทั้งช่องและก็ทั้งกลุ่มของบ่าวแหลมยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมเข้ามาอยู่กันฉันพี่น้องครับพี่น้องอยู่กันสบายๆนะครับเนาะกับบ่าวแหลมอยากออกอยากเข้าขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลงานนี่ก็คือความปังครับผมในกลุ่มนี้พี่น้องได้ลุ้นกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงครับพี่น้องครับขออนุญาตขอแต้มก่อนเด้อค่อยจัดกล่องใหม่
อืม บ่ได้เปิดของเรา
ครับมันหน่อยมันใหญ่ไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะพี่น้อง
แค่ระบบทั้งตัว
ครับ
เดี๋ยวเอาสวัสดีครับบ่าวแหลมสวัสดีครับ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 เออมื้อนี้มาติดตาม
ครับผมครับสวัสดีครับผม ครับ
ครับตัวสดๆเป็นๆเลยพี่น้องไอ้บ้านนี้
ครับผม
<laughs> เอาไปเอากระปังๆเด้องวดนี้เด้อ
ครับผม
เอองวดที่ผ่านมาเขาแตะเลขวิ่งเนาะ
ครับงวดนี้เอาครับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
เออ เอาจับเออเอาเบิ่งกันพี่น้อง
กันมาเติบหนึ่ง
อ่า
ครับไปเฮ็ดบุญมาแล้วครับขอพรครับผมครับซื้อหัวหัวอาหารไปถุงหนึ่งแล้ว
โอ้เพชรบุญมาแล้ว อืม
<laughs> เอาไว้ปลาครับผมค่ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมผู้มีน้ำใจนะครับเนาะครับ
ครับเบิ่งกันพี่น้อง
อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับหวยลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงกันนะครับเนาะวันพุธที่สิบสี่กุมภาพันธ์
เอาปังๆเลยงวดที่มานี่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาครับเบิ้งตัวหนังสือบ่าวแหลมก็อย่าไปนึกถึงตัวหนังสือพอแต้มเด้อพี่น้องมันจะคือจังขี้หายหลายเด้ <laughs> ครับเบิ้งแนวทางครับผมลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวย
เดี๋ยวพอแต้มจะกลับกล่องเด้อพี่น้องเด้อเขียนแล้วแล้วกันค่อยเอากลับเข้ามา เบิ่งทั้งปีนไปสักก่อนเฮา
บนล่าง วิ่งรูด ศูนย์กับแปด
ศูนย์กับแปด
ครับพี่น้อง
เอฟ ซี ว่าบ่ต้องทาสีดอกมัน
ครับ เห็นแปดรองศูนย์ครับผมครับ ผู้เพิ่นบ่เห็นก็มีเนาะครับเนาะเอาจังสี่รถ
<laughs> จับคู่ โอ้ฟันก่อนบ่
ครับฟันก่อนเลยพี่น้อง
เอา
ครับตัวอื่นค่อยว่ากัน
ครับ
ครับจับคู่
ฟันแปดห้าพี่น้อง
ครับฟันให้พี่น้องก่อนเลย คู่เดียวเน้นๆเลยพี่น้อง
ล่องมากก็คือแปดสี่นำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ นี่แหละคือตัวสำคัญ
<laughs> เออมันเคยขึ้นเคยลง
เด็กบ้าแหลมเนี่ยมักจะขึ้นแต้มลงแต้มฝากพี่น้องเอาไว้ครับ
เออ เออ
แปดสี่นี่มีให้พี่น้องครับผมในสูตรเลยครับ แต่มันมาตรงกับตัวลงแต้มพอดีพอดีครับผมอ่ะมาเบิ่งตัวจับคู่ตัวกันตัวร่องครับผม สี่ศูนย์ ศูนย์แปด สี่แปด
สี่แปด
สี่ห้า ครับ
ห้าหางบ่หลาย
สำหรับ ครับผม ครับบ่หลาย อันนี้คือตัวเด่นตัวเน้นเนาะครับเนาะมั่วบ่พี่น้องครับ คือสิชัดอยู่เนาะครับเนาะครับผมครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่
ชัดอยู่ดอก อืมเด่น
พี่น้องควรระวังนะครับเนาะเป็นตัวเด่นคือกันครับ แต่สู่แปดหาบ่ได้แต่ว่าก็ระมัดระวังมันเป็นตัวลงแต้มพอดี ครับสี่ห้า ศูนย์แปดศูนย์สี่ ครับอ่ะฝากเลขสามตัวกับสี่ตัวนำครับผม
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์ห้า โอ้เป็นแต่มัวเนาะมัวบ่เพื่อแต้ม
บ่บ่บ่
ติ ศูนย์ เบาแหลมบ่เคยเขียนติดกันจังซี่ก็เลยเป็นห่วง
ศูนย์แปดห้า
เอฟ ซี อ่ะขออนุญาตเขียนให้แล้วเลย
อืม สี่ตัว
ครับผม
แปดสาม
แปดสามสองหกเนี่ย
สองสองด้วย
โอ้ยพี่น้อง เนี่ยปฏิมั่วกันเลย
อืม
เลขหกเด้อครับผมอันแรกนี่ แปดสามสองหกครับผมครับอันต่อมานี่ก็ ศูนย์ห้าสี่แปด ครับ ห้าหนึ่งเก้าหก ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมสามตัวคือ เด่นนี่พี่น้องคือตัวนี้เด้อพี่น้อง สี่ศูนย์แปดครับผมครับสำหรับเลขสามตัวนี่คือ
ศูนย์แปด
ครับศูนย์ห้าสี่แปดครับผม ครับ มักกันบ่น้อพี่น้อง
ชัดเจนเนาะ
กะถ้าบ่ชัดเจนหรือว่าครับผม หัวกันกะค่อยๆเบิ่งเนาะครับเนาะคิดว่าจะชัดอยู่ดอกพี่น้อง
สีนี่ท่าบ่ชัดบ่
ครับลองเบิ่งดูลองท่าครับสีส้มนี่อาจสิบ่
สีส้ม เออ บ่มืดเนาะ
ครับบ่มืด
เอาห้าเลขแปดกันดู
ลองท่าเลขแปดเบิ่งก่อนเอาชัดอยู่พี่น้อง
เออ
ครับยันไอ้กันท่าสีมันสิชัดครับผม
นี่ เออ เออ
ครับตัวเด่นเด้อพี่น้องครับผมสำหรับเลขวิ่งเด่นแปดรองศูนย์ครับผมฟันเน้นๆให้พี่น้องเฮาก็คือ แปดห้าครับ โอ้ยจังสี่เนี่ยมันก็บ่มั่ว
เออ
ครับชัดเลยนี่ครับผม
แม่น
แปดห้าครับสำหรับเลขสี่คู่ตัวกันตัวรองมีสี่ศูนย์ ศูนย์แปด สี่แปดครับพี่น้องเป็นตัวที่บ่าวแหลม ย่านครับผมหาเถื่อเพิ่นมาเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับและ
กลับตัวไว้นำ
ครับกับตัวกันไว้นํครับเลขทุกตัวอยู่นี่ครับผมแล้วก็สี่ห้าครับพี่น้องครับสำหรับเลขสามตัวครับผมแปด สี่ศูนย์แปดเนาะพี่น้องขอประทานอภัยครับผมสี่ศูนย์แปด
เออชัดแล้วบัดนี้
ครับชัดชัดได้แหละบ่มั่วบัดนี้
เออ
สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์ห้า ศูนย์แปดห้าครับผมครับตัวนี้เป็นตัวเด่นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับเป็นตัวเด่นขอให้ไรเลยคันสิขีดเส้นอีกมันสิมั่ว <laughs> ครับผมครับสำหรับเลขสามตัวครับพี่น้องตัวนี้นี่คือแปดสามสองหกเด้อพี่น้องแปดสามสองหก
เลขสี่ตัวซั่นเนาะ
ครับผม ครับเออครับเลขสี่ตัวครับผมขอประทานอภัยครับสำหรับตัวเด่นครับผมเลขสี่ตัว ศูนย์ห้าสี่แปดครับผม
เออ
อ่าพิจารณากันเบิ่ง
ประเด็น
มักชอบ ก็อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะครับที่สำคัญครับผมพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมเพื่อแจ้งเตือนครับผมพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางครับผมบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยลาวพัฒนาครับผมครับแล้วก็หวยหุ้นกันนะพี่น้องครับผมช่วงนี้ก็กำลังครับผมช่องใหม่ก็คือ เซียนหวยพารวยครับพี่น้องถ้าผู้ที่ตามถึงห้าสิบคนครับสามารถไลฟ์สดได้จะไลฟ์สดครับผมครับการคำนวณหวยหุ้นเนาะพี่น้องให้พี่น้องเห็นกันไปเป็นหุ้นเป็นหุ้นเลยครับผมเฉพาะที่พี่น้องครับผมคอมเมนต์มาครับผมต้องการเห็นหุ้นตัวใดครับจะเอามาบวกลบคูณหารให้พี่น้องเห็นกันจ้าๆกันเลยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้เด้อครับผมฝากกันนำครับเซียนหวยพารวยครับผมเป็นช่องใหม่ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามาแล้วครับผมมักและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมครับแล้วก็เซียนหวยพารวยเนาะพี่น้องครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับผมเอาไว้กับเลขลาวพัฒนาแคปหน้าจอกันครับผม ครับเอาไว้จักน้อยหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้เอานี้เร็ว <laughs> ครับอ่ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาพอบ่มักบ่ชอบเนาะครับเนาะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยครับผมจะพยายามเฮ็ดให้ถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสิ่งใดที่ผิดพลาดไปหรือว่าเฮ็ดให้พี่น้องบ่มักบ่ถูกใจครับผมครับขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอให้พี่น้องปังๆร่ำรวยทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับผมครับหวยลาวพัฒนาครับพี่น้องครับวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ขอให้พี่น้องปังๆหกเจ็ดได้พี่น้องทุกคู่ทุกคนสวัสดีครับผม